Hello everyone, welcome back to the channel Ak Jets Rivews วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับยานเกราะล้อยางแบบ แปดคูณแปด รุ่น VN1 หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ ZBL-09 ซึ่งเป็นยานเกราะล้อยางอเนกประสงค์จากประเทศจีนที่กองทัพบกไทยได้นำเข้าประจำการเพื่อเสริมขีดความสามารถของหน่วยทหารราบยานเกราะ โดยในด้านรูปลักษณ์ภายนอก VN1 มีดีไซน์ที่ทันสมัยแข็งแรงและดุดันตัวรถใช้โครงสร้างล้อยาง แปด ล้อที่ให้ความคล่องตัวสูงตัวถังออกแบบให้มีมุมลาดเอียงเพื่อลดการถูกตรวจจับและเพิ่มโอกาสการกระดอนของกระสุน กรอบภายนอกเป็นเกราะเหล็กเสริมความแข็งแรงที่สามารถทนต่อกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิดได้ รอบตัวรถติดตั้งช่องยิงสำหรับทหารราบ เสาอากาศระบบสื่อสารและอุปกรณ์เสริมตามภารกิจเช่นระบบตรวจการกลางวันและกลางคืน ด้านหน้ารถมีตำแหน่งพลขับที่มองเห็นชัดเจน กระจกกันกระสุนหนาและระบบไฟส่องสว่างทางทหารที่เหมาะกับการปฏิบัติการทั้งกลางวันและกลางคืน ภายในห้องโดยสารของ VN1 ถูกออกแบบให้รองรับการปฏิบัติงานจริงในสนามรบอย่างเต็มรูปแบบ ห้องพลขับและผู้บังคับรถมีการจัดวางอุปกรณ์ควบคุมที่เข้าใจง่าย เบาะนั่งออกแบบให้ลดแรงสั่นสะเทือนจากการวิ่งบนภูมิประเทศขรุขระ ส่วนห้องทหารราบด้านหลังสามารถบรรทุกกำลังพลได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด นายพร้อมอุปกรณ์ประจำกายครบชุดมีระบบระบายอากาศและกรองอากาศป้องกันสารเคมี ชีวภาพและกัมมันตรังสีทำให้ทหารสามารถปฏิบัติภารกิจได้นานโดยไม่อึดอัด ประตูท้ายและช่องเปิดด้านบนช่วยให้การขึ้นลงรถเป็นไปอย่างรวดเร็วในสถานการณ์ฉุกเฉิน และยังสามารถปรับภายในให้เหมาะกับภารกิจอื่นๆ เช่นรถพยาบาลรถบังคับการหรือรถสนับสนุนการรบได้อีกด้วย ในด้านสมรรถนะ VN1 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงที่ให้แรงม้าเพียงพอสำหรับน้ำหนักตัวรถ ทำความเร็วบนถนนได้มากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการปฏิบัติการไกลเหมาะกับสภาพภูมิประเทศของประเทศไทยที่มีทั้งถนนลาดยาง พื้นที่ป่าและพื้นที่ลุ่มตัวระบบขับเคลื่อน แปดคูณแปด ทำให้รถมีความสามารถในการลุยอุปสรรคสูง สามารถปีนไต่พื้นที่ชันลุยโคลนและข้ามร่องน้ำได้ดีนอกจากนี้ VN1 ยังมีความสามารถในการลอยน้ำในบางรุ่นหรือบางการปรับแต่ง ทำให้เหมาะกับการปฏิบัติการข้ามแม่น้ำหรือพื้นที่น้ำท่วม ซึ่งเป็นจุดเด่นที่สำคัญสำหรับการใช้งานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบบความปลอดภัยของ VN1 ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งตัวรถมีกรอบป้องกันแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดใต้ท้องรถ ช่วยลดความเสียหายและเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับกำลังพล ระบบป้องกันอัคคีภัยอัตโนมัติภายในห้องเครื่องและห้องโดยสารช่วยลดความเสี่ยงจากไฟไหม้ มีระบบตรวจจับควันและอุณหภูมิผิดปกติ รวมถึงระบบสื่อสารภายในรถที่ช่วยให้ลูกเรือประสานงานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในบางรุ่นยังสามารถติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกและระบบตรวจจับภัยคุกคามเพิ่มเติมตามความต้องการของกองทัพผู้ใช้งาน จุดขายที่โดดเด่นของ VN หนึ่ง คือความอเนกประสงค์และความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับยานเกราะล้อยางจากประเทศตะวันตก ตัวรถสามารถติดตั้งป้อมปืนได้หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่ปืนกลปืนใหญ่อัตโนมัติไปจนถึงระบบอาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง ทำให้สามารถปรับบทบาทได้ตั้งแต่การลำเลียงทหาร การสนับสนุนการยิงไปจนถึงการลาดตระเวนและรักษาสันติภาพ ความง่ายในการบำรุงรักษาและการฝึกกำลังพลก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ช่วยลดภาระด้านงบประมาณในระยะยาว และยังสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนให้กับประเทศผู้ใช้งานได้อีกด้วย ในเรื่องของราคา VN หนึ่ง ถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมและเข้าถึงได้ง่ายกว่ายานเกราะล้อยางจากยุโรปหรืออเมริกา ราคาต่อคันขึ้นอยู่กับการติดตั้งอาวุธและระบบเสริมต่างๆ แต่โดยรวมถือว่าคุ้มค่ากับสมรรถนะและขีดความสามารถที่ได้รับ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กองทัพบกไทยเลือกนำเข้ามาประจำการเพื่อทดแทนและเสริมกำลังยานเกราะรุ่นเก่า สรุปแล้ว VN หนึ่ง หรือ ZBL ศูนย์ เก้า เป็นยานเกราะล้อยางที่ตอบโจทย์การใช้งานของกองทัพบกไทยได้อย่างครบถ้วน ทั้งด้านความคล่องตัวความปลอดภัยสมรรถนะและความคุ้มค่าเหมาะกับภารกิจในยุคปัจจุบันที่ต้องการความรวดเร็วและยืดหยุ่นในการปฏิบัติการ หากเพื่อนๆสนใจยานเกราะล้อยางรุ่นนี้ หรืออยากให้รีวิวอาวุธและยานพาหนะทางทหารรุ่นไหนเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง Ak Jets Rivews กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า